การเป็นเจ้าของแบรนด์ในครั้งนั้นให้ประสบการณ์ที่เยอะมาก คิดว่าเป็นเจ้าของแบรนด์เนี่ยแค่มีตังก็ได้ แล้วเราก็ยังวางตัวไม่ถูก ในวันนี้ค่ะหัวใจทั้งหมดมิกอยู่ในโรสโกแล้ว กับระบบตัวแทนที่ดีที่สุดในโลก ป้ายครีมครั้งแรกไปปุ๊บ เนื้อครีมแบบนี้ทำที่เกาหลี ตัดสินใจเลยค่ะ วันแรกเปิดบิล 1,500 ชิ้น ชื่อสลักษณาน้อยวงนะคะ ตอนเกิดชื่อมิก ตอนนี้ชื่อนางฟ้ามิกเรียบร้อยแล้วค่ะ อายุ 39 ปีค่ะ เป็นแอร์โฮสเตสค่ะ คนก็จะเรียกว่าเป็นนางฟ้า ช่วงขณะที่เรียนอยู่อะค่ะทำพริตตี้ แล้วก็ถ่ายโฆษณา ถ่ายแบบอะไรเงี้ยค่ะ วิกฤตนะคะมันเป็นวิกฤตที่สร้างขึ้นมาเองมากกว่า มีความคิดว่าน่าจะมีงานอะไรบางอย่าง ได้เงินขณะที่เราหลับ ทุกอย่างที่เป็น auto มีเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญทีวีหยอดเหรียญตู้น้ำหยอดเหรียญทุกอย่างหยอดเหรียญหมดเลย เราอะใช้เงินทั้งหมดไปทำตรงนั้น จนกระทั่งเหลือเงินกินข้าวอะแค่ข้าวแกงถุงเดียวอะ ทำงานขายโฆษณาเป็นบริษัทเอเจนซี่ในความเป็นจริงตอนนั้นยังเข้าใจว่าการขายมันไม่บริสุทธิ์ใจเวลาที่มีลูกค้าเนี่ยเดี๋ยวไปฟันคนนี้ หรือไม่ก็พูดไม่หมดอะเพื่อให้ได้ลูกค้ามา การขายมันไม่ดีเลย ขอทำงานอะไรสักอย่างที่มันไม่ต้องขาย การเป็นแอร์โฮสเตสคืองานที่จบในตอน วันนี้ก็คือจบวันนี้ เต็มที่อาจจะ flight ค้าง1คืน2คืน แต่คือมันจบ การเป็นแอร์มันสวยหรูอย่างนั้นมากๆ แบบที่ทุกคนรู้กินอยู่นอนสบาย ค่าตั๋วฟรี ค่าที่พักฟรี ค่าอาหารฟรี ชุดทำงานยังฟรีเลย วันนั้นเป็นไปทำขายตรงตัวหนึ่งค่ะ มันก็จะเป็นขายแพ็กเกจท่องเที่ยวไป ก็จะคล้ายๆกับ feel ความเป็นแอร์อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมันไม่ดีกว่าหรอ ถ้าสมมติว่า you มาเปิดแพ็กเกจท่องเที่ยวแล้วก็จะได้เที่ยว ก็ถือว่าโอเคเลยนะ เหมือนกับยังไม่มีทักษะในการดูแลทีม เราทำได้ แต่ว่าเราไม่สามารถส่งต่อให้กับคนอื่นได้ ตอนนั้นทำแบรนด์เครื่องสำอาง การเป็นเจ้าของแบรนด์ในครั้งนั้นให้ประสบการณ์ที่เยอะมากในเรื่องของความไม่พร้อมที่เกิดขึ้น คิดว่าเป็นเจ้าของแบรนด์เนี่ยแค่มีตังก็ได้ มีสินค้าทำสินค้าดีมากๆ test เองกับหน้าตัวเอง ในความเป็นเจ้าของแบรนด์เราก็ตั้ง space ของเราว่าไม่ได้เข้าถึงง่ายขนาดนั้นนะ แล้วเราก็ยังวางตัวไม่ถูกระหว่างทำทีมให้เขากับขายปลีกเอง ทีเนี้ยเราก็ยังสานฝันตัวเองอยู่ โดยการที่อยากอยู่กับคนที่มีวิสัยทัศน์ที่ดี ก็มีเหล่าตัวแทนเขาไลฟ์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 ขึ้นมา ว่านอนเพนนินที่ฮ่องกงนั่งโรลส์รอยแล้วก็บอกว่าแบรนด์ให้มากขนาดนี้ บ้าบอแบรนด์อะไร สุดท้ายตัดสินใจแล้วว่าถ้าแบรนด์มันบ้าได้ขนาดเนี้ยขอหน่อยวะทีหนึ่ง นั่งคุยกันตลอดเวลา 3 ชั่วโมงถามสารทุกข์สุขดิบคุยนู่นนี่นั่นนู่นคือเขาไม่ได้พูดเรื่องของเขาเลยมันรู้สึกเลยอะค่ะว่ามันเหมือนร่างเราในเวอร์ชั่นที่เราอยากจะเป็นนั่งอยู่ตรงเนี้ย วันที่เห็นสินค้าโรสโกคือแบบกล่องสวยก่อนเลยเปิดออกไปอะโอ้ แบบแพ็กเกจขนาดนี้เลยเหรอมีไม้พายมี leaflet เฮ้ยเดี๋ยวฮัลโหลแบรนด์ออนไลน์จริงไหมวะเนี่ย ป้ายครีมครั้งแรกไปปุ๊บเนื้อครีมแบบนี้ทำที่เกาหลีตัดสินใจเลยค่ะวันแรกเปิดบิล 1,500 ชิ้นโดยที่ไม่มีตัวแทนติดตัวสักคน สิ่งที่เจ้าของแบรนด์พูดว่าการยิง ad โฆษณาเดี๋ยวสอนให้แล้วก็มีเรื่องของการตลาดการถ่ายแบบแล้วก็การไปเที่ยวยังไง 1,500 ชิ้นก็ไม่พอแล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆทริปแรกประเดิมก่อนเลยด้วยญี่ปุ่นในการบินไทย แล้วก็มีรถลิมูซีนคันยาวมากมาแล้วคือแบบโอ้โหแบบนี้เลยเหรอ ตอนที่ติดทริปดูไบสายการบินที่ได้นั่งก็คือ Emirates ก็คือเป็นสายการบินแห่งชาติของทางดูไบเลยอะจูเมร่าค่ะคือ 48,000 เจ้าค่ะฟินมากเวอร์ดูรวยมาก มิกอะไปเห็นโรงงานเองมาแล้วนอกจากสารสกัดที่มันเทพที่สุดแล้วอะมิกเล็งเห็นในเรื่องของโอกาสเลยค่ะโอกาสที่มันจะหยิบเงินแสนคว้าเงินล้านได้ใน1เดือนมันคือสาขณะจริงๆสำหรับตอนนี้ค่ะในการเป็นแม่ทีมรุ่นแรกที่พี่มิกตัดสินใจมาเนี่ยมันใช่ที่สุดแล้วมี marketing ทางการตลาดช่วยให้ support ทุกๆอย่างเหมือนอย่างตอนนี้ที่ทุกๆคนเห็นกันอ่ะมันก็คือเป็นมหากาพย์คอนเทนต์ซึ่ง support คุณทุกคนในแบรนด์อยู่แล้ว คอลลาเจนทุกๆแบรนด์ไม่ได้บอกว่าไม่ดีแต่แค่อยากบอกว่าซาคานะดีที่สุดสารสกัดที่ดีกับผิวที่สุดในโลกไม่ว่าจะเป็น rice ceramide ก็ใส่มากถึง 10% ซึ่งบนโลกใบนี้ไม่มีที่ไหนใส่ไหนจะเป็นลิขสิทธิ์ SOD ที่ทำมาจากจุลินทรีย์ที่มีชีวิตแพ็กเกจหรูมากไม่บอกเลยนะว่าตั้งไว้ตรงไหนเนี่ยไม่อายใครเผลอๆจะกินเนี่ยอยากจะให้คนมองได้เหอะว่าฉันเป็นคนมีรสนิยมราคาเนี่ยอย่าเอามาวัดดีกว่าเอาเรื่องความดีงามของมันมาพูดดีกว่าเพราะถ้าเอาเรื่องราคามาวัดมิกบอกเลยว่าไม่ค่อยให้เกียรติมิกเลยอะเพราะว่ามันมีบางแบรนด์ขาย200กว่าถ้าจะเอาราคามาเป็นตัวตั้งอะมันไม่ใช่ สำหรับคนที่ฟังสิ่งที่มิกพูดไปแล้วรู้สึกว่ามันใช่มันโดนนะคะอยากจะมีชีวิตกับระบบตัวแทนที่ดีที่สุดในโลกกับสินค้าที่ดีที่สุดในโลกนะคะคอมเมนต์ด้านล่างว่าสนใจนะคะและเดี๋ยวทางแอดมินค่ะจะติดต่อกลับไปมิกเป็นแอร์อยู่แล้วเงินเดือนหลักแสนมิกเป็นเจ้าของกิจการอยู่แล้วเงินเดือนหลักแสนเช่นเดียวกันวันนี้มิกมาตัดสินใจทำกับโรสโกถ้ามันไม่ดีจริงๆมันไม่ได้เปลี่ยนชีวิตมิกได้จริงๆมิกไม่ลงมือมาทำหรอกค่ะในวันนี้ค่ะหัวใจทั้งหมดมิกอยู่ในโรสโกแล้วมิกทำทุกอย่างเพื่อที่จะให้ชีวิตมิกตรงนี้ดีขึ้นและมิกต้องการที่จะ support คน ที่อยากจะมีชีวิตที่ดีแบบนี้ มีอนาคต มีไฟ มีฝัน รักครอบครัว แล้วมาเป็นตัวแทนรุ่นแรกกับโปรเจกต์สักนะกันนะคะ บาย